เหรียญห้าบาท ห้าบาทปีสองห้าสี่หกโอเค ห้าบาทปีสองห้าสี่หกป้านาถรับซื้อเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าบาทรับเฉพาะสองพศเท่านั้นนะคะสองห้าสี่ศูนย์กับสองห้าสี่หกพศอื่นๆไม่รับนะคะไม่รับเลยค่ะรับสองพศนี้เท่านั้นสองห้า สี่หกที่ในมือป้านาถที่ถืออยู่นี่นะคะปกติอะค่ะตังทอนปกติเลยสองห้าสี่หกรับซื้อเหรียญละ สองร้อยห้าสิบบาท สองห้าสี่หกเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทถ้าเป็นสองห้าสี่ศูนย์นะคะเหรียญละสามพันค่ะ ดูแค่พศนี่เลยค่ะสองห้าสี่ศูนย์เหรียญละสามพันสองห้าสี่หกเหรียญละ สองร้อยห้าสิบนะคะเหรียญนี้สองร้อยห้าสิบแล้วก็มามีอะไรอีกมาดูต่อดูกันไป โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วอันนี้ก็มี อ๋อเหรียญดีบุกไม่ได้รับซื้อนะคะเพราะดีบุกเขาผุเห็นไหมคะเดี๋ยวไปนาให้ดูเห็นไหมคะเนี่ยเขาผุหมดเลยเขาเก็บไม่ได้ละค่ะเหรียญเนี้ยนะคะนักสะสมเขาไม่นิยมค่ะเขาผุ อ่าเป็นว่าเหรียญดีบุกนะคะเหรียญดีบุกรัชกาลที่แปดนะคะครุฑของรัชกาลที่แปดไม่รับซื้อนะคะเขาผุ ค่ะ ใส่ถุงไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขาผุแล้วเขาเปื่อยไปหมดชิ้นส่วนก็หาย เหรียญสตางค์รูรับซื้อเหรียญละแปดบาท สตางค์รูนิกเกิลกับทองแดงนะคะแปดบาทแต่สตางค์รูเงินรับซื้อสี่สิบห้าสิบบาท เหรียญสองบาทรับซื้อเหรียญละสามบาทค่ะ ก็โอเคตามนี้ หนึ่งบาทวาระค่ะหนึ่งบาทวาระคละวาระนะคะหนึ่งบาทแบบนี้ค่ะคละวาระรับซื้อเหรียญละสี่บาทค่ะ วาระทั่วๆไปนะคะรับเหรียญละสี่บาท เนี่ยค่ะพวกซีเกมพวกอะไรต่ออะไรเงี้ยค่ะรับเหรียญละสี่บาทค่ะหนึ่งบาทวาระนะคะ มาดูกันต่อมีอะไรอีก หนึ่งบาทวาระรับเหรียญละสี่บาทอันนี้จะเป็น อ่า เหรียญ อะไรอะเอเปก ลืมซะงั้น เอเปกค่ะเอเปกสิบบาทที่ระลึกเอเปกค่ะรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาท แล้วก็เหรียญนี้ก็แปดสิบบาทเช่นกันค่ะเหรียญครุฑ เหรียญสิบบาทที่ระลึกครุฑเนี่ยค่ะ ก็รับสิบบาทเช่นกันอ่ารับ แปดสิบบาทเช่นกันค่ะ เหรียญครุฑเหรียญเอเปกนะคะรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาท แต่วาระอื่นๆไม่ได้รับนะรับเฉพาะเอเปกกับครุฑเท่านั้นนะคะวาระอื่นไม่รับเลยค่ะเอเปกกับครุฑเท่านั้นสองวาระค่ะเหรียญละแปดสิบบาทอันนี้เหรียญอะไรอ๋อ ห้าสิบสตางค์สองห้าสามศูนย์ ค่ะเหรียญนี้เดี๋ยวรับเดี๋ยวให้ไปสิบบาทนะคะห้าสิบสตางค์สองห้าสามศูนย์ให้เหรียญละสิบบาทปกติไม่ได้ประกาศรับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรมีมาก็โอเครับนะคะให้สิบบาท สิบบาทปีพศสองห้าสามสี่ มาสองเหรียญ สองสี่นี่เป็นรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทสองเหรียญนี่ก็ไปรับไปสี่สิบบาทถูกต้องนะคะ สองห้าสามสี่เหรียญใช้ได้นะคะ แล้วก็ต่อมาสองห้าสี่สองสี่เหรียญ นี่เลยสองห้าสี่สองสี่เหรียญครบถูกต้อง ค่ะสี่สองหนึ่ง สอง สามสี่อันนี้ราคาเดียวกันทั้งหมดมาแปดเหรียญ ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเหรียญค่ะหกเหรียญร้อยยี่สิบบาท นะคะเหรียญละยี่สิบบาทหกเหรียญร้อยยี่สิบบาทเห็นไหมถ้าท่านใช้ไปท่านก็ใช้ในราคาหกสิบบาทถูกไหมนะคะส่งมาขายไปได้เห็นไหมคะได้มูลค่าเพิ่มไปอีกหนึ่งเท่าตัวเลยนะคะจากเหรียญละสิบบาทกลายเป็นเหรียญละยี่สิบบาททันทีเพียงแต่เสียเวลาดูพศนิดเดียวเองค่ะไม่ต้องดูอะไรเลยนะคะดูพศผลิตแค่ตรงนี้เลยค่ะเนี่ยพศสองห้าสามสี่พศสองห้าสี่สองพศสองห้าสี่หนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยสี่หนึ่งเนี่ยเจอเหรียญหนึ่งก็ได้ไปแล้วหกสิบบาทสี่สองเจอเหรียญหนึ่งก็ได้ยี่สิบบาทนะคะสามสี่เจอเหรียญหนึ่งก็ยี่สิบบาทปกติถ้าเราไม่ดูเราใช้ไปเราก็ใช้ไปตามหน้าเหรียญเลยใช่ไหมคะเหรียญสิบบาทเหรียญยี่สิบบาทไอเหรียญสิบบาทตามหน้าเหรียญ ร้อยเหรียญก็หนึ่งพันบาทปกติแต่ถ้าเจอสี่หนึ่งร้อยเหรียญส่งมาขายเป็นหน้าจากหนึ่งพันบาทกลายเป็นหกพัน นะ จากหนึ่งพันได้หกพันนะไม่น้อยนะ